โรงเรียนสุจริต ดังนี้ 1. เราจะร่วมกันป้องกัน และต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ 2. เราจะปลูกฝังค่านิยม ความซื่อสัตย์สุจริต ให้เป็นวิถีชีวิตในโรงเรียนและชุมชน 3. เราจะสร้างเครือข่ายความซื่อสัตย์สุจริต ระหว่างโรงเรียนและชุมชน ให้เป็นรูปธรรม และมีความยั่งยืน ทั้งหมดนี้ เพื่อธำรงชาติไทย ให้สถิตเสถียร สถาพรตลอดนิรันดร์กาล ทั้งหมดโปรดกล่าว